ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่อง เอ็กซ์ เดอะ ทอยเรด นะครับ ทุกคนตอน
ช่องกากๆนะคะทุกคน
ไม่กล้านะคะ ไม่กล้านะทุกคนเนาะครับทุกคนทุกคนเห็นอะไรไหมครับ อันนี้จะเป็น
ซอยจุ๊
ซอยจุนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสดๆที่เราเพิ่งไปซื้อมานะครับ แล้วก็มีตับหวาน
ใช
มีมีเนื้อแล้วก็มีตับหวานแล้วก็มีอะไร
่ ก้อย
แจนแนะนำดิแจนแนะนำให้ทุกคน
อันนี้ก็เป็นก้อยขมนะคะทุกคน แล้วก็เป็นนี่จะเป็นต้มแซ่บนะคะทุกคน
ต้มแซ่บอ่ะดูน้ำจิ้ม ดูนะทุกคนนะ แบบน้ำจิ้มแบบบึ้มบัมซัมเบ้มากนะครับคนดู โอ้โห อันนี้เป็นน้ำจิ้มขมใช่ไหมเธอ
ใช่
ที่เราแบบ
ไม่รู้อ่ะ ชิมดูดิ
เป็นน้ำจิ้มขมนะครับทุกคน
กินเลยดีกว่าทุกคน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นการรอช้า
ใจเย็นครับใจเย็นครับ อ่าอย่างงี้ เพราะว่าทำไมสงสัยเอานี้มาทำไมครับ
จะจะเอามาหั่นอันนี้ค่ะ
มัน
จนมีความรู้สึกว่ามันต่อนใหญ่โพดจนกว่าจะกินไม่ได้
อันนี้อ่ะ
นี่ทุกคนจะต้องการแบบบางๆอย่างเงี้ย
อืมอ่ะไหนแจนชิมดิ
นี่
ก็ทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็กลับมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน
กลัวอ่ะทุกคนจะไม่กล้ากินเลย จะกินแต่อันเนี้ยเป็นอ่ะจะกินนี้ไม่เป็นเลย
ลองดูมันต้องลองอ่ะ ห่อผักไหม เอาเอาผักห่อไหม
ไม่ไม่ไม่
เหมือนแป๊ะซะอ่ะ
ไม่จะกินต้นหอมดีกว่า
อ่ะ
ล้างยังเธอล้างยัง
ล้างแล้วล้างแล้ว ไหนชิมดูดิ เป็นไง
อืม
เป็นไง อร่อยไหม
อืม
มันต้องอร่อยอยู่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาแบบคำแบบเหมือนทำเป็นเหมือนเป๊ะแปะซะอะครับ อันนี้เป็นร้านประจำนะครับ ที่ผมแบบกินตลอดแบบอร่อยมากนะครับ ทุกคนร้านนี้ คือเอาง่ายๆคือผมผมชอบตรงที่ของเขาสดตลอดนะครับ อือโอ้
อืมเป็นบัมซัมบี้
อือหือหอมอือหืออืมแจ่วโอเคนะครับ จะลองชิมเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นเป็นอะไรนะ ต้ม อันนี้จะเป็นต้มแซ่บนะครับ เดี๋ยวผมลองต้มแซ่บ
ขอกินข้าวเหนียวเลยแล้วกันนะทุกคน
อืมฮึ
จะจิ้มน้ำมันนะทุกคนอืม
ว้าวแบบเผ็ดนัวครับ ดูครับทุกคนผมทำอย่างนี้ให้ดู ผมจะทำแบบชูชิ
จานสดดูทุกคน
อ่า อืม
อืม
อร่อย เราจะกลับมากินอีก
อืม
ทำไม
ไม่รู้
เอา
ไม่พูดดีกว่า
เอานึกว่ามันได้น้อย
<laughs> เล็กๆน่ารัก
คือผมจะทำอันนี้นะครับ คนดู อะไรนะ ชูชิ ชูชิเนื้อ เนื้อวัว เนื้อ เนื้อซอยจุนะครับ นี่ เราทำอย่างนี้
อื้อหือ บิ๊กเบิ้ม
มันเหมือนนะทุกคน มันเหมือนเลยแหละ เนี่ย คนดูดู มันเหมือนเลยครับ แล้วก็
ทำแบบบิ๊กเบิ้มเลยเหรอเธอ
อืม เนี่ย มันน่าทานนะครับทุกคน ไปทำขายไหม ยังไม่มีใครทำนะ อย่างเงี้ย เนี่ย มันน่าทานนะครับ แล้วก็ใส่แบบซอส โอ้ น่าจะมีแบบโชยุนะครับ
เนี่ย
น่ารักเลย เนี่ย คนดูดูนะครับ น่ารักนะเว้ย ดูอ่ะ อืม ชูชิ เนี่ยเธอ
อืม
ชูชิ อ่า ซอยจุ นะครับ
น่ากลัวว่ะ
เข้าปาก
อืม
อือหือ
ซดน้ำซดน้ำอือหือขี้มักยองนะนี่มาทุกคนจะจะมากินอันนี้ให้ดูทำไมมันเลือดอย่างนี้วะ
สุดยอด
ดูนะทุกคนแต่อันนี้มันต้องกินกับข้าวเหนียวเด้อมันถึงจะอร่อยเขาเรียกว่ากล้อยนะคะก้อยขม
ผมกินได้หมด
ขมจริง
แต่ว่าผมไม่กล้ากินอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ แต่ว่าเดี๋ยวจะกินให้ดู แบบหมายหมายถึงมันบันดาลอะบันบันดาลไอ้เนี้ย เขาหมายถึงบันดาลแบบซอยจุ๊อะ
อืม
ผมแบบไม่ชอบเลือดไง มันมีเลือดอันเนี้ย
เออเขาก็ลืมสั่งแบบไม่มีเลือดเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน
มันเลยน่ากลัว แต่มันอร่อย แต่แบบมันผมแค่ไม่ชอบเลือดมันเฉยๆนะครับ อืม มันอร่อย มันอร่อยที่ที่นึงเลยแหละ แต่ไม่ชอบเลือดมันเฉยๆอื รสชาติมันจะเหมือน เนื้อเนื้อผสมอ่ะพวกเครื่องอะครับทุกคนมันจะไม่คาวนะครับทุกคนอาจจะเห็นแล้วมันจะคาวเนาะ แต่มันไม่ได้คาวเลยครับ
อื้อหือ
สามชิ้นเลย อื้อหือ อร่อย แต่ว่าของแจน โอ้เผ็ด แจนต้องลองชิ้นใหญ่ๆดู
อันนี้จะไม่หั่นนะทุกคน
อืม เอาข้าวไหมตามเอาข้าวด้วยมันก็ไม่เนี่ย อ่ะลองดู อื้อหือ เลย โอเค โอ้ อร่อย แล้วก็ แต่ว่าต้มอ่ะอร่อยสุดๆแล้วทุกคนแบบ มันร้อนแล้วมันแบบ มัน มันได้แบบบรรยากาศดีนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆเนาะ อื้อหือ น่ากลัวมาก
เนาะเลือดมันเยอะเกิน
อืม อาจจะบอกใส่เลือดเนาะ ไปลองกินดูครับทุกคน
ตับไงเธอไม่โชว์ตับอ่ะ
เขาไม่ชอบกินตับ
เอาหรอ
อืม
ไม่ชอบก็โชว์หน่อยดี
ครับ
จับกินได้อ่ะมันจะชิ้นใหญ่เกิน
ทำอะไร
อันเนี้ย
อืม
เกลือว่ะ
อันนี้ตับหวานนะครับทุกคน
มา กลัว
แบบแปะซะ
อ่ะเดี๋ยวนะทุกคนดู
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนเนาะ เพราะฝนมันตกตอนเนี้ย ได้ยินนะ เลยเนี่ย
ดูอะทุกคน
ข้าวคั่ว
กลัวว่ะอ่ะ
อืมผมว่าตับมันจะแบบออกจากแบบเคี้ยวง่าย มันมันไม่แบบมันเป็นมันละลายนะผมว่ามันมันเคี้ยวไปแล้วมันแบบไม่ต้องเคี้ยวนานนะมันก็กระจุยแล้วล่ะเนาะใช่ไหมกินง่ายจากที่ผมกินเข้าไปคำเมื่อกี้นะครับแบบเคี้ยวง่ายเลยไม่เหมือนเนื้อเนื้อมันต้องเคี้ยวนานๆนะครับแต่ว่านี่แหละทีเด็ดสุดก็คือต้องยกให้ใช่คือแบบเอาง่ายมันเปื่อยมากอะแทบจะไม่ได้เคี้ยวอะครับคุณอื้อหือแล้วน้ำซุปมันก็โอเคนะเขาทำมาโอเคเนาะเธอเนาะเข้ากันหมดเลย
ต้มแซ่บ ใช่
อันนี้
กลมกล่อม
อืมอันนี้ <laughs> ไม่หมดแน่นอนเนาะยังไงก็ไม่หมดนะครับทุกคนเราซื้อมาเยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
อืม อือหือ
อืม โอเคครับทุกคน เกินเวลามามากแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ถ้าอยากให้เราทำคลิป
อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยทุกคน
กินอะไรอีกใช่ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่กินค่ะ ทำอะไรก็คอมเมนต์เลยค่ะทุกคน
อืมเดี๋ยวผมเพราะว่าเราอ่านทั้งทั้งทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ
โอเคนะครับทุกคน
ไปละบ๊ายบาย
ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย